สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gen-X นะครับ กับรายการลองต่อ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะพาไปลองต่อ Hguc หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Messer ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับ Messer คร่าวๆก่อนนะครับ Messer มีรหัส number ว่า เอ็ม อี ศูนย์ สอง อาร์ เอฟ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ มีความสูงโดยรวมคือ ยี่สิบสาม เมตร มีเครื่องให้กำเนิดพลังงานที่ให้กำลังถึง สามพันสามร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ Messer มีการออกแบบมาตั้งแต่สมัยภาคนิยายของกันดั้มฮาซาเวย์แฟตนะครับ หรือแสงของฮาซาเวย์และมีการออกแบบดีไซน์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นมา เพื่อรองรับในภาคเวอร์ชันที่เป็นแอนิเมชันที่กำลังจะออก โดยตัวโมเดล Hguc หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นี้ก็อ้างอิงจากดีไซน์ล่าสุดของ Messer นะครับตามข้อมูลในการ์ตูนนะครับ Messer มีความสูงถึง ยี่สิบสาม เมตร ซึ่ง mobile suit ในยุคสมัยใกล้เคียงกันจะมีความสูงเฉลี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบ เมตรเท่านั้น พอทำเป็นสเกลโมเดลขนาด หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ทำให้กล่องของ Messer มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ พอวางเทียบกับกล่อง Hguc ตัวอื่นจะเห็นได้เลยนะครับว่ากล่องของ Messer มีขนาดที่ใหญ่และหนามากกว่าเยอะเลยครับ Messer นะครับนับว่าเป็นโมเดลตัวที่สองจากกันดั้มภาค ฮาซาเวย์แฟตนะครับใช่ครับ หลายคนอาจจะบอกว่า อ้าว มันก่อนหน้านี้เคยมีกุสตาฟออกมาแล้วนี่ แต่ใช่ครับ กุสตาฟนั่นแหละ มันถูกระบุไว้ว่าเป็นกุสตาฟยูนิคอนเวอร์ชันนะครับ ดังนั้นเราจึงนับว่า Messer เป็นตัวที่สองต่อจาก เพเนโลเป้ ซึ่งอีกตัวนึงที่เรากำลังรอกันและหลายๆคนก็น่าจะรอก็คือกุสซี่กันดั้มนะครับ หรือไซกันดั้ม อ้าว คราวนี้เรามาแกะกล่องดูกันดีกว่านะครับ ว่าภายในกล่องมันเป็นยังไงกันนะครับผมภายในกล่องนะครับบรรจุไปด้วยแผงโมเดลทั้งหมด สิบเอ็ด แผงนะครับ แล้วก็สติกเกอร์อีกหนึ่งแผ่น แล้วก็ที่พิเศษของตัวนี้ก็คือตัวนี้นะครับใช้ระบบเทคโนโลยีแบบใหม่ที่ไม่ใช้ระบบข้อต่อที่เป็น Polycap หรือ Joint แล้วนะครับ ดังนั้นจึงทำให้เราอาจจะต่อได้ง่ายขึ้นหรือเปล่านะเอาละครับ เดี๋ยวเรามาลองต่อกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเจ้าตัวนี้จะต่อได้สนุกขนาดไหน สำเร็จเรียบร้อยนะครับผม หลังจากประกอบเสร็จเนี่ยเราจะพบได้เลยว่าตัว Messer เนี่ยมีขนาดที่ใหญ่มากนะครับ ถ้าเทียบกับโมเดลสเกลหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตัวอื่นเห็นไหมครับ ผมวางเทียบกับแซกจะเห็นได้เลยว่าโหขนาดแบบแตกต่างกันมากนะครับ แล้วก็ตัว Messer เนี่ยผมว่ามันประกอบง่ายมากนะครับ หลังจากประกอบเสร็จแล้วทำให้ผมเข้าใจว่าเทคโนโลยีแบบใหม่ที่ไม่ต้องใช้ Polycap Joint ที่ใช้กับข้อต่อเนี่ยมันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีก็คือมันอาจจะทำให้มันประกอบง่าย แต่ข้อเสียเนี่ยก็คือบางจุดที่มันน่าจะแข็งแรงในการยึดมันก็อาจจะหลวมขึ้นมาได้ ซึ่งเทคโนโลยีแบบนี้เราจะอาจจะเคยเจอใน สเกล Master Grade หนึ่งต่อร้อยหลาย ๆ ตัวที่ผ่านมานะครับ แต่ก็ถือว่ามีการพัฒนาที่ดีขึ้น สำหรับ เพเนโลเป้ กันดั้มเองก็ใช้เทคโนโลยีแบบเดียวกันนี้นะครับ ข้อต่อแบบไม่มี Joint Polycap นะครับ สำหรับใครที่รอคอยกันดั้มภาคแสงฮาซาเวย์หรือฮาซาเวย์แฟลชเนี่ย ก็ต้องรอกันอีกสักนิดนะครับ เพราะผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ต้องมีการเลื่อนฉายออกไป สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม